สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำสลามกันนะคะ ด้วยผงหอมศรีจันทร์ค่ะ สูตรที่คิดเองค่ะ แต่ก็ไม่คิดเองเท่าไหร่อะค่ะ อุปกรณ์มีดังนี้ค่ะ กาว TOA ค่ะ กาว TOA Baby Oil ค่ะ แล้วก็เตรียมน้ำนะคะ แล้วเราก็เตรียมสีโปสเตอร์ สีอะไรก็ได้นะคะ เราก็เตรียมภาชนะที่จะใส่ แก้ว ช้อนนะคะ นี่ค่ะ เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ อันดับแรกเราก็เอาถ้วยมาค่ะ เรามาทำน้ำยาสลามกันก่อนค่ะ ด้วยผงหอมศรีจันทร์นะคะ แล้วก็เราเตรียมมาแล้วค่ะ เราก็ใช้ผงหอมศรีจันทร์ 4 ช้อนชากับน้ำ 2 ช้อนโต๊ะนะคะ ก็คนให้เข้ากันแล้วก็จะได้เป็นอย่างนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เราก็ได้น้ำยาสลามแล้ว แล้วก็มา เทกาวกันเลยค่ะ กาวแล้วแต่ตามใจชอบเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็เอาน้ำนะคะ ใส่ที่กาวนิดนึงค่ะ แล้วเราก็คนนะคะ เราก็คนค่ะ เราคนจนให้เข้ากันนะคะ แล้วคนให้มันเข้ากันเสร็จแล้วนะคะ เราก็ใช้สีค่ะ เราเลือกใช้เป็นสีชมพูค่ะ แล้วก็เอามาผสมน้ำนะคะ ก็คนค่ะ เราก็คนไว้แล้วนะคะ นี่นะคะพอเราคนสีกับน้ำให้เข้ากันแล้วนะคะ เราก็เอา สีนะคะ มาผสมกับกาวเลยค่ะ เราก็คนค่ะ จุบจุบ ค่ะแล้วก็เกือบลืมกันไปเลยนะคะ เราใช้กาวน้ำด้วยนะคะ ใช้อย่างเดียวก็ได้ค่ะ แต่เราจะใช้เพื่อให้กาวน้ำมาทำให้กาวนั้นข้นดูสีแจ่มขึ้นนะคะค่ะ แล้วเราก็มาเท กาวน้ำกันเลยนะคะ นี่ค่ะ อุ้ย ค่ะพอเราเทกาวน้ำเสร็จนะคะ เราก็คนค่ะ จุ๊บจุ๊บ นี่ค่ะ พอเราคนให้มันเข้ากันเสร็จแล้วนะคะ เราก็ใส่ผงหอมศรีจันทร์ที่ผสมกับน้ำไปนะคะ ใส่ไปเลยค่ะ ตอนแรกเราก็ใส่ไปนิดนึงนะคะ เราก็คนก่อน แล้วต่อจากนี้ก็เทมันไปเลยค่ะ แล้วเรามารอดูตอนมันคนเสร็จแล้วนะคะพอเราคนให้มันเข้ากันเสร็จแล้วนะคะ เมื่อกี้เราก็เอามันแยกออกมานะคะ มันก็จะเหนียวติดมือเรานะคะ แล้วก็ใส่เบบี้ออยล์กันเลยนะคะ จุบ 2-3 หยดค่ะ ชีวิตที่เป็นตัวเอง ถ้ามีเสียงรบกวนอะไรก็ขอโทษด้วยนะคะ นี่นะคะ พอเราคนให้เข้ากันเสร็จแล้วก็จะได้สไลม์ค่ะ เย้ มือใหม่หัดทำค่ะ ก็ทำยังไม่ค่อยได้อยู่นะคะ ถ้ามีสิ่งผิดพลาดอะไรก็ฝากขอโทษด้วยนะคะ นี่ค่ะสไลม์แดกยืดมากเลยค่ะ บ๊ายบายค่ะ ฝากกดไลค์กันด้วยนะคะ